เดี๋ยวรบกวนแก๊งนี้ต้องหลบแล้วนะครับ ต้องหลบแล้วนะครับนะฮะแป๊บนะแป๊บนะนะหลบมาดิ
เออยืนได้ยืนได้เมย์มา
ขยับเข้าไปใกล้ๆกันหน่อยมันพี่ถอยหลังไม่ได้
มึงอะ ยอดเขามึงไปยอด
ยิ้มด้วย
นี่ไป
เดี๋ยวพี่ขึ้นเสร็จเดี๋ยวพี่เอา
มามา
ทำบุญปล่อยปลา
ไทยชีวิตโคโยตี้
โอ้บื้อ
ครับครับ
ครับ
ครับผมอ้นครับไหนลองเล่าให้ฟังสิครับมันเป็นยังไงครับผม
ใช่ครับ คือตอนนั้นที่ประกวดที่ภาคเหนือครับ คือพี่เขาจะดูที่พี่นัตตี้นั่นเอง
ไหนพี่นัตตี้อยู่ไหน
พี่นัตตี้อยู่
เดี๋ยววันนี้ยังไม่ลงยังไม่มายังไม่มาครับต้องบอกว่ารายการเดอะสตาร์นี่ดีจริงๆพอมาเรามาสมัครปั๊บเราต้องทำบุญร่วมกันด้วยมีทำบุญด้วยร่วมกัน
ใครอยากทำบุญต้องลืมบัตรประชาชน
ลืม ลืมบัตรประชาชนลืมใบอนุญาตจากผู้ปกครองลืมนู่นนี่
แล้วก็เขียนผิด
เขียนที่ใช่
เขียนใบสมัครไม่ถูกต้อง
ใช่ครับผม
ไม่ชัดเจนอะไร
เรียกว่าทำผิดกฎกติกาของเขาเพราะคนเยอะไงดูแลยาก
เยอะ
ก็เลยต้อง
ก็จะมีโฆษกบอกด้วยว่าต้องเขียนอะไร
หลายคนยังไม่รู้ไง
โฆษกหรือ MC
หลายคนยังไม่รู้ไงว่าเงินนำไปทำอะไร
เอาเงินไปทำอะไรครับ
เงินเนี้ยเราจะนำไปทำบุญปล่อยปลาไทยชีวิตโคโยตี้กันครับผม
กระบือบือตั้มตั้ม
โคกระบือเพื่อน้องครับผม
โคโยตี้
ครับดีมากๆ
ที่อื่น
แล้ววันนั้นคุณลืมอะไรครับที่มา
เขียนเขียนเขียนตัวเลขผิดครับ
ทุกวันนี้คุณก็ยังผิดอยู่ในไอจีประจำเลย ผมเห็นประจำเลยครับผม
ครับโดนไปเยอะครับ
โดนไปเยอะ
โดนไปยี่สิบบาท
อ๋อคำไปยี่สิบตอนนั้น
ใช่
ได้ข่าวว่า
คุ้มแล้วครับ ก็ก็บริจาคแล้วไม่เข้ารอบเลยครับ
เฮ้ยโอเคนะ แต่ได้ข่าวว่า
บริจาคกันนะ
ได้ข่าวว่าเขาได้เป็นหมื่นเลยนะปีที่แล้วอ่ะปีนี้จะทำลายสถิติหรือเปล่าดูสิฉลองทศวรรษอะไรก็ไม่แน่
อ่า อ่า
ฉลองทศวรรษอาจจะเป็นแสนขึ้นมาก็ได้
เนาะ นะฮะอย่าลืมกันเยอะๆนะครับ
สบายใจ
ตรงนี้นะฮะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเรามีไปพระป่าสามัคคีกันด้วยเนี่ยเดี๋ยวเอาเงินไปจัดการเรียบร้อย
เนี่ย ไปที่ที่อีสานบุรีรัมย์
ที่บุรีรัมย์บุรีรัมย์อีสานเหรออีสานปะ
คุณหน่อย
แย่จังตกภูมิศาสตร์ไม่ได้เรียนนานนะครับผมยังไงก็วันนี้นะฮะใครก็อยากทำบุญของเรานะครับ
เนี่ย
ผมก็ใครอยากทำบุญก็มาหยอดเนี่ยเดี๋ยวเราไปภาคอีสานภาคใต้
ตั้มทำบุญยังเร็วตั้มมาทำบุญ
วันนี้ผมไม่ลืมครับผม
ไม่ลืมใช่ไหม
มีสติดีสติครบบอกเลยภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้ที่ยังไม่ได้ไประวังฟังให้ดี
นี่ดีๆนะครับ
คุณอย่าลืมและอย่าเขียนผิดเด็ดขาดพูดเลยว่าถ้ามีมาร้อยหนึ่งแทบจะไม่พอพูดเลย เขียนผิดห้าสองโดนแล้วครับผม
อย่าลืมนะครับ รูปถ่ายสองรูปนะครับ แล้วก็บัตรประชาชนหนึ่งบัตรนะครับ
ครับผมอย่างสมัยตอนเราที่ใช้บัตรต่างด้าวเข้ามา ครับเมื่อไหร่จะเริ่มมือ
มันมาเอง
บอกเลยว่ามันมาจาก inner ถ้าให้ผมไปพูดไม่เหนื่อยก็ได้แต่ผมทำเหนื่อยตามเหนื่อยก็ได้
ไม่ต้องกดได้ไหม
มันจะเป็นคนที่เก๊ก inner inner มาความเหนื่อยมาพูดเลยครับ พี่บูลน่ะหน้าอย่างจีนญี่ปุ่นญี่ปุ่นมากครับ แต่พูดเหนื่อยพี่บูลพูดมาตรงๆคือติดหลายคนครับ
ครับ วันนี้วันนี้แกไม่มา
วันนี้ไม่มาวันนี้มีงาน
สอบ
เอาเราติดต่อเด็กเรียนเมื่อคืนยังเห็นติ๊กติ๊กอยู่เอาโอเคโอเค
ครับ